สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอนะครับ อีซูซุนะครับ 2500 เทอร์โบนะครับ หวานเจี๊ยบ ดูครับมีคอกเลดด้วย ราคาสบายกระเป๋านะครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับ ราคาเบาๆ ดูครับมีคอกเลดโอ้สวย ดูครับโอ้โห นี่ครับ กระบะก็สวยนะกระบะ แม็กไลเนอร์ ดูครับ โอ้มีปลายไทเทด้วย คัสซีสวยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ ภาษีขาดเกิน ดูครับรอยท้าย รอยข้างนี่ครับ ไม่รู้ไปชนอะไรมานะครับ <laughs> ฮะ
ไม่เขาไม่ได้ชน
เอาไปชนอะไรมาเนี่ยจ่า
เขาไปเจิ
ฮะ
มเสา
เหรอ โอ้
เขาไปเจิมเสามาให้
ดูให้ดูโดยรอบก่อนนะนี่ตำหนิครับนี่ เอาไปเคาะเอาแล้วนี่ ตัวนี้เอาไปทำใหม่นะครับ เอาไปเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนอ่ะ ตำหนิมีเอาให้ดูตำหนิครับนี่ แถบเดียวนะครับตำหนิ ไปแก้เอานะครับ กระบะสวยนะครับมีข้อเกรดด้วย อันนี้ก็มีถลอกหน่อยครับ อ่ะมาชมภายใน หน้าปัดนี่ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับหน้าปัด ภายในนะครับ ลำโพงหายข้างหนึ่ง
ไม่ให้มันไปไหน
นี่ครับ
มันไปที่เดิมนั่นเลย
ภายใน แอร์เย็นครับแอร์เย็น มีแอร์ด้วยนะครับ อ่ะเดินเปิด ฝากระโปรง แอร์เย็นแอร์เย็นเจี๊ยบ ดันให้มันนั่นหน่อยดีดันขึ้นหน่อย นี่
เอ็มคือมีรถ
ยะเจอ นี่
เคยมีรถกับเขา
ดูนะครับ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างเลยครับเดิมเดิม เดิมเดิม เอาไปล้างเองครับ เอาไปล้างเอง ติดเครื่องจ้าติดเครื่องหน่อย จะเด้งติดเครื่องหน่อยครับ นี่ครับมีกันร้อนด้วย แน่ 2,500เทอร์โบ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เอเย็นเลยครับเอเย็นเอหนาว โอ้โหแตร ระบบใช้ได้หมดครับผม อันนี้มันจะมียางหน่อยนะครับที่เขาติดพรมนะครับ ถูๆออกก็สวยครับ ที่เขาติดพรมมานะครับ ฮะท่านใดสนใจนะครับ 39,000นะครับ 39,000ครับ เอกสารครับ เอกสารครบนะครับ ภาษีขาดเกินเด้อพี่น้อง มาดูเอานะครับ มาดูเอา ติดต่อมาทางวีระดั้มแต่งนะครับ หรือวีระ Channel ครับวีระ Channel ดูรถได้เลยนะครับ มาดูมาลองกันได้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยครับเบอร์โทร 095 นะครับ 693 9074 หรือ 089 089 นะครับ อะไรวะ ลืมเบอร์โทรตัวเองแล้ว 093 นะ 093 089 5800 นะครับ 093 นะครับ 089 5800 นะครับ